นจักผู้บ่าวทางใดเพิ่นสิเอาไปเป็น
สวัสดีค่ะ เจี๊ยบกิฟฟารีนนะคะ วันนี้นะคะเจี๊ยบจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีน ตัวนี้ก็คือน้ำมันปลากิฟฟารีนนะคะ ตัวนี้เป็นน้ำมันปลากระปุกใหญ่นะคะ บรรจุ เก้าสิบ แคปซูลนะคะ หนึ่ง เม็ดนะคะ มีปริมาณของน้ำมันปลาอยู่ที่ หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะคะ ตัวนี้เขาช่วยในเรื่องปวดข้อปวดเข่า บำรุงสมองนะคะ อัลไซเมอร์ทานได้นะคะ แล้วก็ ช่วยในเรื่องของ กระดูกนะคะของเรานะคะที่มีเสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บตัวนี้ก็จะช่วยได้นะคะ ใครสนใจนะคะก็สั่งซื้อได้นะคะผ่านทาง inbox ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะกระปุก น้ำมันปลากระปุกใหญ่ของกิฟฟารีนนะคะ ราคา ห้าร้อยสี่สิบ บาทนะคะ บรรจุอยู่ที่ เก้าสิบ แคปซูลนะคะสำหรับผู้ใหญ่นะคะ หากใครสนใจก็ทักสอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ จัดส่งทั่วไทยนะคะ สวัสดีค่ะ